ครับวันนี้เราพามารับชมบูธของทาง Realme นะฮะร้าน IT City หลักสี่นะฮะเดี๋ยวดูตรงต้อง ดูโลโก้ป้ายนะครับ ครับ เดี๋ยวเราพามารับชมตัว Realme GT6 ตัว flagship นะฮะเดี๋ยวเอากล้องมาใกล้ๆได้เลยฮะไปตรงนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ใน rate ราคา 20,000 กว่าบาท ถือว่าใหญ่ที่สุดในตลาดนะฮะตัวนี้นะฮะหน้าจอที่ 6.78 นิ้วเลยนะครับ นะฮะขนาดหน้าจอเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าหน้าจอกว้างใหญ่ใช้งานสบายอย่างแน่นอน แล้วก็ตัวนี้ครับ มาพร้อมความละเอียดหน้าจอ1.5K ด้วยนะครับความละเอียดถือว่าหน้าจอเป็น Super AMOLED 1,000 ล้านสีด้วยนะฮะ แสดงสีสันเนี่ยได้ถึง 1,000 ล้านสีเลยนะครับ ยังไม่พอเนี่ย ตัวนี้ยังให้ค่าความสว่างของจอที่ 6,000 nit เลยนะครับ เวลาออกแดดแสงกลางแจ้งนะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ นะฮะส่วนกล้องหลังเนี่ยให้ความละเอียดมาถึง 50 ล้านพิกเซลเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ของตัว Sony Lytia นะครับผมนะครับ 808 เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าการันตีตัวในเรื่องของ ชนิดเลนส์ที่ใช้นะครับ เหมือนตัว flagship high-end เลยนะครับ แต่ว่าราคาเพียงแค่ 20,000 กว่าบาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ การตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเกี่ยวกับของ CPU นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Realme UI นะครับ 5.0 เลยนะครับผมใช้งานก็ ถือว่าไหลลื่นแน่นอนนะครับ ประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรมากมายนะครับ ถัดมาเลยนะครับผมให้ CPU มาตัว Snapdragon 8s Gen 3 ถือว่า CPU เนี่ยเบอร์ต้นๆของโลกเลยนะฮะ เพราะว่าผลการทดสอบ AnTuTu Benchmark เนี่ยคะแนน run ไปถึง1.6 ล้าน 1.7 ล้านเลยทีเดียวนะครับผม ก็ถือว่าเล่นเกม PUBG ROV เนี่ยหรือจะเป็น Free Fire หรือจะเป็นพวกค่ายเกมดังๆ อย่าง Garena เนี่ยรับรองเนี่ยลื่นแน่นอนนะครับ
ครับสุด
นะฮะให้แรมมาเนี่ยถึง 16 กิกเลยนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะแรม 16 กิกเลยนะครับ แล้วตัวนี้มาพร้อมกับความจุที่ 512 เลยทีเดียวนะครับผม นะฮะแล้วก็แรมเนี่ย
ขยาย
สามารถพัดในตัวได้อีก 12 เป็นแรมนะฮะถือว่าแรมเนี่ยจุกๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดแอปได้มากกว่าถึง 57 แอปเลยนะครับผม นะฮะ
เยอะมาก
ถัดมาเลยนะครับผมมาพร้อมกับกล้องหน้านะฮะความละเอียดถึง 32 ล้านพิกเซลเลยนะครับผม นะฮะส่วนกล้องหลังเนี่ยให้มาถึง 3 ตัวมี 50 ล้านพิกเซล มี 8 ล้านเลนส์ ultra wide แล้วก็ 50 ล้านนะครับผมนะฮะ Android ตัวนี้รันอยู่บน Android 14 เลยนะครับเพื่อนๆรับรองได้อัปเกรดได้ถึง 15 แน่นอนนะครับ และยังไม่พอเนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับพอร์ต USB Type C ชาร์จไวถึง 120 วัตต์เลยนะครับ ใช้เวลา0ถึง100เนี่ยเพียงไม่กี่นาทีเอง บางทีเพื่อนๆอาจจะอาบน้ำแต่งตัวเนี่ยแป๊บเดียวก็ถือว่าได้แบต 70-80%แล้วนะฮะ แบตเตอรี่ให้มาถึง 5,500 มิลลิแอมป์เลยนะครับผม ถัดมาเรามาดูในเรื่องของฟีเจอร์พิเศษนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่เป็น AI ในเรื่องของผู้ช่วยอัจฉริยะนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เพื่อนก็เข้ามาเปิดนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ยังพร้อมกับ AI ที่ว่าสามารถถ่าย รูปภาพที่เป็นโหมดบุคคล และสามารถลบเป็นเหมือนยางลบ AI ได้ด้วยนะครับสำหรับ GT6 นะครับ นะฮะ ตัวนี้ถือว่าล้ำหน้ามากๆเลยนะครับ ถัดมาเลยนะครับผม นะฮะ ตัวนี้เนี่ยฟีเจอร์เด็ดๆเลยนะฮะ ก็เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เพื่อนๆดูได้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ สามารถแบ่ง 2 หน้าจอได้อะไรได้อย่างเงี้ยฮะ นะครับ แล้วก็ใช้ฝ่ามือบังคับแอปได้ด้วยนะครับ เป็นตัว AI Air Gesture นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู สักครู่นะครับ นะฮะตัวนี้ถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียวนะฮะนี่เห็นไหมฮะ เป็นเมนูทางลัดนะฮะ Snapshot มีหมดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ Fingerprint สแกนบนจอด้วยนะครับ นะฮะ ถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับ Realme GT6 นะครับ นี่นะฮะ ฟีเจอร์พิเศษเลยนะครับผม นะฮะ จุกๆเลยนะครับตัวนี้ นะฮะ ใช้งานจุกๆเลยนะครับผม ถัดมาเลยมาดูในเรื่องของ refresh rate นะครับ ตัวนี้ให้ refresh rate ถึง 120 Hz เลยนะครับผม นี่นะฮะ
ปรับอัตโนมัติได้ด้วย
นะครับ ปรับอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ เลือกได้เลยนะครับผม นะฮะหลาย ๆ ท่านที่ต้องการแบบว่าใช้งานลื่นๆ ก็ปรับเป็น 120 ไปเลยนะครับผม
ถือว่าคุ้ม
ถัดมาเลยถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็เรื่องของสีจอนะครับ เราสามารถปรับได้ด้วยนะ โหมดสีนี่เห็นไหมฮะ มีสีเจิดจ้า มีเป็นธรรมชาติโหมดโปร แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ แบบภาพยนตร์สีสดใสนะฮะ เราสามารถ Optimize หน้าจอได้ด้วยนะครับผม นะครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าฟังก์ชันครบๆแล้วฮะตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ครับหน้าจอก็รูด 3 นิ้วนะฮะ ใช้งานง่าย ๆ เลยนะครับผม ถือว่าตอบโจทย์นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ AI Smart Loop ก็เยอะแยะเลยครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ
โหมดเลือกเยอะเลย
แหม ออปชันเต็ม ๆ เลยนะครับผม
สลับได้ต้องการใช้แบบไหนใช้ได้
ใช่ครับ
แต่บางแบรนด์ก็คือจะเป็นแบบเป็นแบบเป็นฉากไล่ลงมาเนาะแต่ของตัวของ Realme ก็คือจะเป็นแบบเหมือนนาฬิกากลมๆ
อะฮะ
เลือกโหมดฟังก์ชันต่างๆได้เราอยากได้อันไหนปรับเปลี่ยนได้เลย
นะครับ
โอเค
ถัดมาเลยเป็นฟีเจอร์เด็ดสำหรับ Realme เลย AI Air Gesture นั่นเองนะครับ ใช้ฝ่ามือบังคับแอปนะครับ ตอนนี้ฟังไม่ผิดนะฮะ
อืม
ก็เวลาเราเปิด YouTube เปิด Facebook TikTok แล้วก็ IG นะครับ ก็ใช้ฝ่ามือในการบังคับแอป
อืม
โดยที่เราไม่ต้องสัมผัสหน้าจอ
ว้าว
ก็เป็นฟีเจอร์เด็ดสำหรับทาง Realme เลยจุดเด่นเลยตัวนี้นะครับ
ว้าว
ซึ่งหลาย ๆ ค่ายเองก็ยังไม่เคยเห็นเนาะ ตอนนี้หลัก ๆ เลยคืออยู่ที่ Realme ก่อนนะครับเนี่ยฮะ ดูตามรูปได้เลยนะฮะ สามารถใช้ฝ่ามือบังคับแอปได้เลย
อาอา
เห็นไหมฮะ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ตัวใหม่นะฮะ รับรองใช้งานเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับ
เก่งมากเลยเนาะปกติก็คือจะเป็นปากกาแบบว่าแล้วก็จะเป็นแบบตัวสัมผัสแต่อันนี้ใช้มือเลยไม่ต้องใช้ปากกาไม่ต้องไปเปลืองเลยใช้มือสามารถเลื่อนได้เลยโอ้ดีมากเลย
นะฮะ เนี่ยครับ มี GT มีโหมดเกม มีอะไรให้ครบเลยนะครับ มาดู User Interface นะครับ เห็นไหมฮะ ใช้งานง่ายๆ ก็จะเป็นไอคอน จะเป็นกลมก็ได้ เป็นเหลี่ยมก็ได้ สามารถ Optimize ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถเซตตั้งค่าได้หลาย ๆ อย่างนะครับผม ถือว่าตอบโจทย์ครับสำหรับ Realme รูดขึ้นมาก็จะเป็นสไตล์เหมือนแอป Drawer นะฮะ นะครับ เป็นเหมือนลิ้นชักนั่นแหละ นะครับ
อา
เดี๋ยวให้ดูเรื่องกล้องนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะ โอ้โฮ ถือว่าคมชัดมาก ๆ เลยเนี่ย เดี๋ยวซูมเราเข้าไปซูมเข้าไปเลยนะฮะ
โอ้โฮ คูณ4
คูณ 4 ก็ถือว่ายังชัดนะฮะ นี่นะฮะอย่างที่ผมบอกเนาะตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์เป็นตัว flagship เลยนะฮะ
อา
นี่ฮะ ให้ AI ประมวลผลนะครับนี่
อืมดูนะ คมชัดมากนะครับเนี่ย
นะฮะ ส่วนกล้องหน้าเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ กล้องหน้าเราสามารถปรับฟิลเตอร์ได้สีสดใสเห็นไหมฮะ สีโทนอุ่นก็ได้นะครับ การถ่าย Portrait ก็ได้นะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ Ultra Wide นะ 0.8 นะครับ นี่ฮะกล้องหลัง นะครับถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถปรับได้เปิดได้4K 60 เฟรมเห็นไหมฮะ
อา
นี่นะฮะใสๆเลยฮะผม นี่คือความละเอียดของหน้าจอที่ถือว่าเป็นจอตัว High End เลยว่างั้นเถอะนะฮะ ถือว่าถ่ายมาใสปิ๊งแน่นอนแล้วก็พร้อม OS กันสั่นนะฮะ มาจากฮาร์ดแวร์เลยนะครับมาดูที่เพิ่มเติมนะครับมีโหมดกลางคืน มีการถ่ายโหมดความละเอียดสูงเนี่ยฮะ นี่พรีเซนเตอร์เรานะฮะ
อืม
นี่นะฮะ
ดูได้
เห็นไหมฮะ
ประมวลผลแป๊บหนึ่ง
ประมวลผลแป๊บหนึ่งใช่ครับ
ไวรวดเร็ว
เห็นไหมฮะ แล้วก็โหมดนะฮะ มีโหมด Time Lapse ด้วยมีสแกนเอกสารนะครับมีโหมดบุคคลมีวิดีโอมุมมองคู่มีภาพยนตร์ด้วยนะครับตัวนี้แบบ มือโปรแน่นอนนะครับก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะเป็น สำหรับสเปค Realme GT6 แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์นะครับผมก็ ยังไงตัวนี้มันมาด้วยกันถึง2สีก็จะมีสี Silver กับสีเขียวนั่นเองนะครับ
สีเขียวจะเป็นแบบนี้ครับผม
ตามรูปภาพเลยนะครับราคาก็เปิดมาที่ 24,999 บาท
ดูตรงนี้ได้เลย
ดูสเปคการ์ดได้เลยนะครับ
อืม
นะดูสเปคการ์ดได้เลยนะครับผมก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็นะครับก็ฝากสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ยังไงฝากสำหรับ Realme ที่ IT City Lotus หลักสี่ด้วยนะครับสวัสดีครับผม